เค
ต้องทำตามประเพณีไทยเลย
ให้มันเหมือนกันนะไอ้หมวยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ซื้อไอ้นี่มา
เอา แม่จะมาบ่นทำไมประเพณีไทย แม่ไม่รู้เรื่องเลยอะ เอาเร็วให้ผิดให้พอลูกหลาน
เออเออเออให้รวยๆให้โตกันบ้าง ให้โตสักทีอ่ะอ่ะให้รวยให้รวยอ่ะเจอสิ่งแต่ดีๆให้เป็นคนดีด้วยนะ
บรรยากาศขอนแก่นตอนนี้นะครับ อภิมหาครับ ตีนนะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าห้ามใส่สั้นห้ามยั่วนะครับ ทุกคนปฏิบัติตามเป็นอย่างดี ดูได้นะครับ ปฏิบัติตามเป็นอย่างดีนะครับ สั้นปิ๊บ
นั่งขายของทางเท้า
โอ้ย อ่า
ขายมาตลอดทาง
ขายของทางเท้านะครับตั้งแต่นี่ถึงบกสครับ
ห้ามเอาน้ำขึ้นรถ
โอ้ยขาวจังเลย ขาวซะเหลือเกิน
เออ
น้ำนะครับห้ามมาขึ้นรถเล่นนะครับห้ามนั่งขอบกระบะทุกคัน
ทุกค่ะ
ห้ามเล่นแป้งนะครับดูหน้าคน แล้วมาเจอกัน คลิปต่อไปครับ